สมบัตรเมทะนีกลายเป็นตำนานที่ผู้คนลืมไม่ลง หลังจากที่ได้ดูหนังภาพยนตร์ที่เขาได้ทำการแสดงนับไม่ถ้วน สมบัตรเมทะนีเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นพระเอกของหนังภาพยนตร์ในประเทศไทยมากมาย แล้วหนังแต่ละเรื่องที่สมบัตรเมทะนีได้ทำการแสดง ก็ถือว่าเป็นหนังที่มีคุณภาพทั้งหมด สมบัตรเมทะนีอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมากๆ เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม จนถึงวัยชราแล้วก็ตาม และยังคงเป็นนักแสดงมาโดยตลอด ถึงแม้ช่วงที่เขาอาจจะมีอายุมากแล้ว ก็ยังคงเป็นดารา ไม่ว่าจะรับบทเป็นพ่อ รับบทเป็นตา สมบัตรเมทะนีได้รับการแสดงมาแทบทุกบทบาทของวงการภาพยนตร์และวงการละคร เป็นนักแสดงที่มีความสามารถล้นเหลือจริงๆ จนถึงทุกวันนี้นักแสดงรุ่นใหม่ที่ทำได้แบบสมบัตรเมทะนีนั้นหายากจริงๆ ถึงแม้ท่านจะจากไปแล้วก็ตาม ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังคงคิดถึงและรำลึกถึงท่านเสมอ ใครชื่นชอบสมบัตรเมทะนี ก็อย่าลืมกดติดตามดูผลงานเก่าๆของท่านกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ